จบเกมใครซักผ้าครับเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เครียดแทนนะครับ มุมตรงฝั่งนู้นเนี่ยโอ้โห เป็นบ่อเลยครับ น้ำขังคือไม่ได้ท่วมแค่บริเวณสนามนะครับเอ้าอันนี้เล่นยังเล่นแล้วนะครับ เตะไปโดนน้ำแล้วบอลติดน้ำอีกต้องแก้กันออกมาลองเปิดจนเดียวลื่นอีก วันนี้ พักได้แล้วเตะอ่ะโห เตะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ทางฝั่งของน้องขาวกวิทย์อ้าวแล้ว เอาไปลื่นเหมือนกันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆแล้วเตะมาติดน้ำจะชิงเล่นยังโชว์เหลี่ยมเอ้าแล้วไป ชิงไม่ได้แล้วจะไปก็เจอน้ำเราจะตามไปเอาคืนคำว่าแต่ไปพื้นที่ว่างเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ว่างที่คู่ต่อสู้ไม่อยู่เลยครับ พื้นที่ว่างที่ไม่มีน้ำอยู่เลย <laughs> ทันไหมทันไหมแล้วก็ชากไปเจอน้ำแล้วออกตามสกัดตรงนี้เหมือนจะโดนหนองขาวออกเกี่ยวลงสวยเลยครับแล้วตามมาตรงนั้นน้ำมันเป็นแอ่งเลยตามมาช่วยอาครับลุยแล้วโอ้มีด่านการผู้ตัดสินยังให้เล่นครับแล้วเกี่ยวแล้วโอ้โหพุทธิพัฒน์วันนี้ บู๊สุดๆครับพุทธิพัฒน์แล้วไปไม่ไหวแล้วเตะโอ้โหพุทธิพัฒน์เตะไม่โดนบอลครับลากงัดมาสวยครับมันติดน้ำโยกหนี สองคนช่วยกันของน้องขาวไม่ไหวพระแม่ตามไปยื่นขาสกัดตรงนี้ก็เสียฟาวหน้าแล้วให้พุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์เกี่ยวได้พุทธิพัฒน์ลุยนะพุทธิพัฒน์โดนดันเข้าไปมันติดน้ำครับตามมาโฉบตามมาโฉบเกี่ยวมาแล้วมันติดน้ำเจอมาพุทธิพัฒน์แต่นี้ได้อาครับพุทธิพัฒน์ดวลกับน้ำอีกครั้งหนึ่งพุทธิพัฒน์ไม่ได้ดวลกับคนดวลกับน้ำโอ้โหแล้วตรงนี้สองคนตามมาช่วยได้ทันครับแล้วตามมาแย่อ้าวแล้วสุดท้ายบอลฉลับน้องขาวครับได้ทุ่มครับ จบเกมนี้บอกน้องๆไปซักผ้าด้วยนะ